ข้างนาเขื่องของเป็นซื้อให้ของซี่อาจารย์คนละสุดเด้อบว่าหลายเด้อเอาบักละอ่ารับรับละรับละรับแรกเอาอ้าวทำเนี่ยโอ้ยอายอย่างก็ได้ก็รอดเนาะอายเขาวันหนาวสีได้ลูกอ้าวใช่ละสีนี่บ่ออของเอียเพิ่นเด้อลูกเด้อเอียเพิ่นซื้อให้มาแจกตัวนี้มันบูมหัวชิพอดีแม่บ่ตัวนี้ฮะน้อยปวดบ่พอดีแหละ เขาพอดีเจ้าได้กระตุกกจอยเลยส่งนี่ฮะบ่พอดีเด้อส่งนี่เด้อบ้าส่งนี่ก็พอดีได้ป้องอันนี้โอ้ยพอดีเลยเอ้าเอาให้เจ้าสุดจัตว์สุอไปรับจ้างเขาวันเท่ายเขาจ้างเขาจ้างวันละแสนน้อยวันละแสนโอ้วันละแสนนี่ถือว่ากินอยู่น้ำเขาเลยบ่บ่กินเฮือนเองกินเฮือนเอง กับสบายดีน้าบานสา,าวพลุงป่าเบอร์สุขุสุคนไม่ได้ใส่ด้อาญานมามาาน่เกย์นิตดนต้นโอ้โหถอดได้ขอ,อนีไม่ได้เได้อนิดออดได้มาเฉพาะผมเห็นแม,แม่วันนาวันนากรพรอมอานน้ำนาวบอกระลานาวบอไม่ได้อานน้ำเลยไม่ได้อาบน้ำเลยนี่เจ็เดือนเลยนี่ ช่องซัมืมอร์มาดามดาเออใครอยู่คือกันกรบพลอยแล้วคือกันกระพลอยเลยช่องซัมืมออ่าทุกคนเห็นไหมอารามอ่เอาวันหน้ามาสบายดีไหมลูกอ่าไปเวยดีโอ้ยล้ววันหน้าหนาวบ่สบายดีสบายดีเออเอางี้เสื้อผ้าตัวผู้ใหญ่เบนหันนะหัวจักชักให้เด้อเออาชักชักใส่แน่ลูกเดี๋ยวเบลลี่จะเอาเครื่องมาเลือกให้น้องก่อนโอ้เด็กน้อยบ่มีเสื้อข้ายาวหลายคนเลยนี่ฮะ แค่จะเอาหายผู้ใดก่อนเนี่ยเอาหายเมืม่อโบทัวกันในพี่น้องเลยเนาะเอาหายแต่สองคนนี่ก่อน <c oughs> เดี๋ยวเจอเด็กหน่อยสองสามคนน้ำทางจะเอาหายขึ้นเนี่ยมันหลายคนนี่ข้าน้องหายกันมันสิแพะเปียบเขานะพี่น้องเลยพี่ตุลข้าเจ้าเดี๋ยวขออนุญาตเธอพี่น้องเลยขอเอาเครื่องกักนัปนลยเ,นเครื่องขคงเลยเป็นเนซื่อให้ยของเสียใจคนเราสุดเด้อบว่ายห,หลายเด้อ <c oughs> เอาบักลักอ่าวจะรับจะรับหลักรับหลัรับได้เหรออ้าวับเนี่ยโอ้ยอายอยังกระโดดอนาะยเขาวันน้าเอาสี่ได้ลูก อาชีล่ะชี้นี่บอของเอ๋เพิ่อนน่าลูกได้ไอ้เพิ่นเสือให้มาแจกตัวนี้มันบูงหัวชิพอดีแม่บอตัวนี้ฮะหน่อยพอดีแหลเขาว่าพอดีเจ้าเลยกระโจยกยเลยส่งนี่ฮะบูพอดีเด้อส่งนี่เด้อบ้าส่งนี่ก็พอดีได้บ้างพอดีอันนี้พอดีโอ้ยพอดีเลยเอ้าไอเจ้าสุดเจ้าให้กับใจ้าใหเออ ไปรับจ้างเขาวั่นพระไอ้เขาจ้างเขาจ้า,วจางวันละแสนน้อยวันละแสนจำนั่นโอ้วันละแสนนี่ถือว่ากินยูน้ำเข่าเลยบ่บ่กินเฮือนเองกินเฮือนเองเออโดยกินเฮือนเองวันนี้อาจะพักแล้วจะเอาไป,อ,ไปอ๋อพักไปไปอ่าจะอยากได้อีกยังเดี๋ยวขอซื้อคำให้มีผู้ใหญ่เงินน้ำข่อยอย,ยังมีอยู่เงินเจ้าะนะจะอยากได้ยังจะกินยัง <laughs> ยิกินได้ได้แต่บอกมาเนี่ยเขาซื้อเขามาให้เพราะว่าเขากับบุ้งหูไวซื้อยังมาให้เจ้าะนะเพราะว่าขั้นซื้อซีนน้องน้องซื้อนี่งก็ซื้อเอาซีซะซีนแห้งเนาะโดยนางเข้มแล้วก็ไข่เนาะเพราะว่าขั้นซื้อซีนปูซีนปลามานี่เจ้าบุ้มีตู้เย็นนะมันชิมใหม่เออมันชิมเน่าเนาะแมนเออพี่น้องเลยเอาเอาผู้น้อยนี่โอ้ยคือเฮาไง หาแน่เลยอันต้อเลือกทรงเสื้อให้แน่หนิซ้ำนิดหน่อยนี่ลืมอลไรนี่นี่ผู้หน่อยนี่มันมีสูตรเด็กหน่อยด้วหาแน่เลยเอาชุดหนึ่งเด้อเป็นชุดเออหมูมานำกรใชาหมูและกรบโปงใส่มูไว้ักล้ชิดไปเฮ้ยตัวบริเคียด์เต้ยกระโตเคียด์หรือตัวยางเมื่อไก่ด้ตัวนี้หยอกคนนี้มูกันเออคือดินนั่นอาเจ้าขุดมันแบบมันวราเดิน มันขุดมัแพรดินแบบนี้มันแข็งปอบอ๋มันแข็งมันพูมันพูโอ้มันขุดบ่แพรเนาะเออขุดใช่อันเจ้าไปเอาใบอันซื้อขายขี้ดินเอามาให้คอยเบิ่งดูยังอยู่ปอบไปเอามไปเอามาพร่าน่ะตังเต้าอีกกระดองตัวเปาก็ต้องเปากมาตปองเปาก็ใช่แกอือโอ้ยโอ้ยบริกินเหล่าที่พร่ำน้าอ๋อบาริกินเหล่าเออดีๆเป็นคนดีแล้วมันเป็นคนดีแล้วเราบไปกินไปกินเอาไปเอามาก่อนเอามาก่อนเออพี่น้องเลย เออตัวใช้เกมฮะทำเบี้ยท้าพี่นเอาใบนะเมาก่อนทั้งพี่น้องโอเคพี่น้องเลยเนาะอันนี้คือว่าเป็นไล่ซื้อลูกเราเนี่ยมีมีเปิดสามคนเลยเจะซื้อสีดินลูกเจ้าได้เอ้ยเอาไว้คือเก่านี่พี่น้องเลยขอเบิ้งเงินไล่ซื้อแล้ชอยละใช่ละใช่เก็บไว้ดีๆเด้อห้ามไม่เสียเดขาดและห้ามไม่มันขี้ไล่เด้อคัดถือน้านเนี่ยมันเปื่อยมันยังนี่งจังหูโบใบหนึ่งบริสุทธิ์ถือได้ประเหต์นี่ ลายเติบได้สิได้ลายเงินเติบได้มันชิยากกระโปรงยังดอกเขามีคลิปถ่ายไว้ยุงเมื่อไหนก็เอามาย่างยืนเราก็ได้เออมีเด้อมิกยืนนี่เด้อกดบังเอากินป่าใช่นอกขั้นเขามากก็ซื้อปลามาน้านโนกินปลานิ่งน้องเออบริพาลูกเข้าไปนะบ่เข้าไปในเมืองบ่ จะไปคุณพ่อคันเจ้าลองไปชมคุณพ่อคุณแม่จาชิมเมื่อขึ้นพ่อเอ่อคันเจ้าอย่าไปอย่าไปชมชมคุณพ่อคุณแม่เมื่อใด้เลยเมื่อใด้น้องให้ไปเลยไปเมื่อนั้นเออเมื่อใด้จะอยากไปก็ได้เนาะน้องค่ะก็ทุกข์ก็การเออเอาเอาไปโอกาสหนาซะเดินจะไปเนาะเดิเอออย่าไปเพิ่งปัวทั้งลูกเลยบ่เดินโอ้พวจักมันเยื่อนลูกนี่แหละอย่าไปลูกอยากไปไปหาพี่น้องโดนแล้วบปล่าบริพาเข้าไป ะด, <laughs> ดนแล้วดนจ้ำไดนดนแวมาทำท่หูเข่านั่นแหละแต่มาหูเขา่าผ <laughs> <ะ>ม <laughs> เออเออไนเอออื้มเออพี่พี่พ <laughs> เอาตัวน,นี้ของอของ,ของลูาากเจ้าเด้อของใายาขอ,น,อาน่อยนี่เอาไว้ใส่แล้ว ของผู้ใหญ่เพิ่นเพื่อเอ้ยเพื่อเอ้ยเพื่อนใจงามของเอื้อยเพื่อนผู้ใจบุญเพื่อนให้ชื่อให้ชื่อแล้วการเพื่อนใครคอยมาแจกใจเพื่อนหอบมาใจให้เจ้าอืของวันหน้าพี่น้องเอ้ยเนาะก็ถือว่าวันหน้าเสื้อผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้น่ะจะต้องซักแนเด้อลูกเด้อร้านต้องซักตลอดเด้อืเพราะว่ามันเปื้อนเฮาซักซักได้ใช้แผ็บน้ำเข้าอยู่บ่ะมีแผ็บใส่อยู่บ่มีบ่หรือบ่มี ซ<ม>ื้ 2> 2, 3, อพันหนึ่งชอกบาร์นี่เหรอือก็ยังพอได้ใช้อยู่พี่น้องย่างหน่อยกับพอได้ใช้อยู่อือน้องกับนาวกับไห้เราใช้ซะเด้อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาสิบอกเอลยเครื่องของที่เอาให้นะ่ะให้เล็กน้อยเขาใช้ลดเด้อเด้อเขาเน่าเนี่ยจะเห็นบ่ชัมม่วโมว่าชื่อเครื่องให้เลยบ่ใช้เนี่ยเครื่องเก่าได้เลยเขาเข้าใจว่าที่เจ้าอยามันเกา่าแต่เจ้าต้องให้เล็กน้อยเขาใช่เด้อเด้อเขาเนาวเลยข้าเจ้าบ่ใส่จ้าเนาเขาใหญ่วิดนี่แล้วก็ใส่บ่ได้แหละเครื่องนี่ ให้เขาใส่ลดแล้วเอ,อ่ยขึ้นกันเอ,อ่ยก,ก็ต้องใส่น้ำเวามากะต่ไน,น,นใส่เสือตัวนี้ตลอดมาแต่ก็ใส่เส้อตัวนี้อยากเห็นเจ้าใส่เสือไม่ไหมแน่นะ <c oughs> เดี๋ยวหน่อเนาะก,ก,กา็ถือว่าทั้งแม่วันนาครับผัวพนิกาถือว่า ได้ดินแล้วพี่น้องเอ้เนาะแต่ว่าเรื่องเฮือนเรื่องอย่างนี้ยังบ่ทันมีผู้ใหญ่ติบุญช่วยพี่น้องเอ้เนาะเรื่องเฮือนเรื่องไม้ศอกไม้เสาเพิ่นแต่ว่าก็ติดตามถ้าเบิ่งนํากันนี่แหละเนาะอ่าว่าทางแม่วันนาพิ่นสิไดายยูทูบบ่หรือว่าอะไรไหนพี่น้องเอ้เนาะแต่ว่าดินตัวนี้เขาให้ย้ายออกแล้วบ่เขาบ่ฮะเขาบ่เวรืยังพันเจ้าว่าอ๋อเขาว่าาว่เรว่าแต่ดินตัวนี้เป็นเป็นของเขาแต่ว่าเฮือนนี่เป็นของเจ้าเพื่อนเนี่เขาซื้อแล้วมาติดดินดินเขาเฮือนนี่เขาซื้อแล้วซื้อแล้ว เจ้ามันซื้อแล้วเออโดยซื้อแล้วว่าเห็ดบดได้คืนเดนี่ชาวในหมดดินหมดชาวนี่มันเปื่อยมันเปื่อยหมดอือเฮ้ว่าบดได้นาะเห็ดบดได้เออพี่น้อะไรแต่ยังทาลุ่นน้ำกันนั่นแหละว่าทางแม่วันนานี่พี่น้องเง้ยเนาะอ่าทางแม่วันนานี่ยซีมี่อีกย่งเขามาเพิ่มบ่พี่น้องเง้ยแต่ตอนนี้ทางแม่วันนานี่ยหามีอยู่ซื้อนัานซื้อนี่แหละเนาะมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง่น เห็บิลี่ซื้อเข้ามาแต่ว่าบิลี่ยังบอกทันซื้อเข้ามาเดี๋ยวจะซื้อเข้ามาเพิ่นแล้วก็มาถามทั้งแม่วันหน้าก่อนว่าทั้งแม่วันหน้าเพิ่นต้องการยังแน่พี่น้องเยเนาะได้อย่างได้ยังแน่เออจ้างบิลี่ก็บชิจัดให้เพิ่นนะครับเพียงน้อยเนาะคนนี้แล้วสีหนาวกุมวมคนนี้เสื่อครัาเอาให้มันให้มันนุ่งเสื้อคุนยาวสุบคุนยาวมันนอนก็เรื่อนี่แหละเอาให้ตลอดมันให้มันนุ่งมันนุ่งเชน่อยหมมันไม่อยากนุ่งอีก วนหน้าอ่าน้องชายเจ้าประดามน้ำจักมือลูกชอบมือชอบมือซี้มือนี่แล้วโอ้แต่เจ้านี่บดามจักมือลูกจักมืออลไรล่ะบดามน้ำซี้มือกันเฮ้ยเจะาปถามบอลลี่บอลบอลลี่บดามน้ำจักมือสิอย่าหูว่าบอลลี่บดามมือสองมือนี่แหละ แต่ว่าสีอาบจะน้อยนี่ก็แทงว่าอาบแต่มือเดียวอาทิตย์หน้าเพูนเลยอาบอีกทีหนึ่งเด้มันยังบ่แพ้เปียบกันได้เฮาเห็นปะเจ้ากับบออาบสี่มือบอหลีกับบ่อาบลายมือคือกันยังไปโรงเรียนอยู่บ่ลูกไปมันเป็นเป็นไอมันเจ็บหัวสองมือแล้วเจ็บหัวเจ็บหัวบอกินละยาบ่ได้ซื้อยาไปเงินเจ็บหัวเป็นไข้ปวด กันคืนมันทายมันไอตลอดไอยาแก้ไอนี่นะบ้าวุ้มีเลยลูกแต่ยาพาราเจ็บหัวนี่มีอยู่พี่น้องเอโน่บริสุทธิ์ยาทิดรถไว้แต่โดนๆละมีทางเมนิกเมนิกเพิ่นฝากเงินซื้อยาพาราไว้แต่โดนๆแล้วพี่น้องเอโน่แล้ววิลี่กับบริสุทธิ์ยาไว้เลยเนาะเพราะว่ายาพารายาแก้ปวดนี่มึดแล้วพอไปทางไหนข้าเจ้าก็ขอยาพารานี่มึดแล้วพี่น้องเอ้วิลี่เอาหายตลอดคือว่าตะเก่านี่มีทิดรถอยู่เดี๋ยนี่วุมีแล้วพี่น้องเอ้หันไอซ้ำ ย่างหนาวเนาะเด็กน้อยเขาเป็นไหเนอ่องได้ไล่ไล่ยังกินแกลงซูลูกกินนี่มือนี้จะกินย่างกินแกงน้ํไม้ <c oughs> เขานะเขาอยากซื้ออย,า,ยากซื้อซีนไม่ให้เจ้าแต่เขาคือว่าซื้อเขามามันก็คงสีน่าอะ่ะเออแต่กับเป็นมือไม้ใช่มือน,นี้เขาเขาหูแเราจะอยากได้ยังเดี๋ยวเขาซื้อเขามาใหนะ้เอออะไรพี่น้องกันน่อทางเม่วันหนากะแนวกินนี่มันว่าอยากซื้ออยากซื้อแต่ว่ามันมันเราโมมีตู้เย็นโมมีอย่างพี่ สถ้า้ายอย่างกระบุมีนะเอามากับมันเน่าเดี๋ยวขั้นขั้นไข่นี่กะไข่นี่ก็ยุ่ยได้ยุ่ยประมาณเดือนหนึ่งกันปลาโดนไล่กันเน่ากันในไข่กันมีนี่ยุ่ยได้โดนเอามีนอ่อนเน้นใส่มีนอ่อนมียังมีกินอยู่ป่ะตอนนี้บ่มีันกะบอกหมดแล้ว ก็สั่งกันเดียวข้าวซื้อเขามาให้ใบในี่เด้อได้เออโอเคพี่หนอ่อยสำหรับวันนี้พี่ลีก็ซื้อคอราตัววิกรอนหนาวเลยฝากน้องใส่ทรงเสื้อให้เด้ดอได้ยยางให้เขาอยู่เด็กน้อยช่วงนี้แต่ว่าเอาให้มันก็บูคู่กันเครื่องมันลายเลยอีตนเขาเด็กน<ด>้อ<ด>ยคู่ก็ได้กัน,นได้ใจชั่เจ้าแหละแค่แม่มันบูดไดหลายคยนเี่ได้น้องแม,ามา่มๆๆเอ้าโอเคพี่น้องเอาน้องหน้าสบายดีเพื่อนนิลูกเข้าใจเพื่อนเข้าใจใช่ไหมเด้อ